แต่ความประทับใจของผมไม่เคยเปลี่ยัน
สวัสดีคร บสวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ
ผมรู้สึกดีทุกครั้งเมื่อได้เห็น
หาอะไรหาน็อตเหรอ เมื่อวานไปซื้อของมาให้ไหม ได้แล้วใช่ไหม ฮะ
คนละอย่าง
คนละอย่างเลยเหรอ
แก้ขัดได้
พ่อ
แก้ขัดได้อยู่ใช่ไหม
ตอนอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุแค่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับพาพี่ๆน้อง FC มาดูรถคันนี้ครับก่อนที่จะพาไปดูรถ
ชีวิตมาจนถึงตอนนี้
พี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนนะ
ก็เป็นเวลา 55 ปีแล้ว
ครับหลังจากที่ผมเดินทางกลับมาจากอุบลนะครับผม
ของมีที่นี่ เป็นอะไรที่สำคัญที่สุด
เอา นี่ครับเจ้า มิลาดครับมิลาด รถกระแป๋งนะครับ รถเล็กที่
ที่จะมีคนเจอกัน
ตกลงแล้วก็ที่บ้านซื้อเอานะครับคันนี้ นี่
ทุกคน
นี่ครับก็ซื้อในราคาที่แบบ
ที่
หลายคน ได้ยินแล้วก็น่าจะตกใจนะครับ ซื้อมาในราคาไม่กี่หมื่นบาทนะครับผมพูดว่าไม่กี่หมื่นบาทดีกว่านะยังไม่บอกจำนวนแล้วกันนะครับ ก็เอามา ซ่อมเอานะครับหลังจากที่เจ้าของรถ ปล่อยนะครับผม ปล่อย ไม่เอานะครับไม่เอาเขาก็ยอมขายทิ้งนะครับ เนื่องจากว่าวิ่งทะลุเข้าไปในบ้าน นะครับแล้วก็เกิดความเสียหาย นะครับ ต้องซ่อมใหญ่เลย นะครับก็เลยที่อู่ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับซื้อเพื่อที่จะ เอามาซ่อมไว้ใช้งานนะครับให้เด็กๆที่บ้านใช้กันนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็ซื้อมาในราคาที่แบบ พอฟังอยู่ นี่ต้องมาถามว่า ต้องมาถามช่างโตครับถามช่างโต ทำยากไหมพี่ สบายสบายชิวๆเลยใช่ไหม
คนรู้หลักมันก็ทำง่าย
ถ้าคนรู้หลักก็ทำง่ายประสบการณ์พี่โตเป็นช่างเคาะมา
40
40 ปี คือเอาง่ายๆว่าพอโตเป็นวัยรุ่นมาก็คือเข้าวงการนี้เลยใช่ไหม โอ้ชีวิตนี่ถ้าไปให้ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วครับ
เจ๋งขายของ
นั่งจับหำตัวเองอย่างเดียวเลยขายของมาสันว่า ขายของก็โดนแต่เมียด่า เพราะว่าทำไมเมียถึงด่าอยากรู้เหตุผลไหมพี่น้อง ก็แกแอบขโมยเอาเงินเมียไง นี่ คือขายของได้500แกก็บอกว่า400จะเป็นซะอย่างนั้นไง ผมก็รู้จักกับพี่โตมานานนะครับ น่าจะ ถ้า ไล่ๆมานี่น่าจะ17 ปีได้มั้งนะพี่โต17 ปีได้ไหม น่าจะ17 ปีครับ17 ปีตั้งแต่ปี50นะครับรู้จักกับพี่โต นะครับ แต่ว่า พี่เตี้ยเนี่ยจะรู้จัก กับพวกพี่โตก่อนพวกพี่เตี้ยรู้จักกับพวกพี่โตมาน่าจะประมาณ20 กว่าปีได้แล้วนะครับ แต่สำหรับผมกับพี่โตรู้จักกันมา17 ปีครับผม ก็นี่แหละเขาถึงบอกว่า อยู่ด้วยกันจนรู้ใจกันนะครับแต่ว่าพี่โตเพิ่งมาอยู่กับผมปีนี้ปีแรกนะยังไม่ถึง เขาเรียกประมาณสัก5 เดือน6 เดือนได้มั้งพี่โตมาอยู่ นะครับประมาณนี้แหละ 4-5 เดือนนะครับ นี่ ก็หลังจากที่แกออกจากบริษัทเก่าครับมันมีปัญหากันนิดหน่อยก็อยู่ไม่ได้ก็เอามาอยู่ด้วย นะครับ นี่รู้จักกันมานี่17 ปีนะพี่นะตั้งแต่ปี50นะครับตั้งแต่ปี50นะที่รู้จักกับพี่โตมา สุดท้ายแล้วก็ เอามาอยู่ด้วยเลยครับ นี่ ที่เก่ามันอยู่ยาก เขาบอกว่าอย่าไปเล่นกับระบบ <laughs> ไม่ว่าทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ ครับที่อยู่ได้ครับใจมันอยู่ยากนะครับ การทำงานน่ะถ้า เราทำงานแล้วนะครับ เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเราเนี่ย คือ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านน่ะถ้าเห็นแก่ตัว ลูกน้องหรือทีมงานก็อยู่ด้วยยากนะครับก็อยู่ด้วยยาก การที่เราเลือกที่จะ ออกมาอยู่ในที่ที่เราสบายใจมันก็ดีกว่านะครับนี่ฮะก็นี่แหละถึงพามาดูนะครับว่าการทำงานของพี่โต นะ ทำรถคันนี้นะครับซื้อมาในราคา หมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆอ่ะบอกใบแค่นั้นนะครับส่วนรถคันนี้ก็ลูกค้าเขาก็ไปซื้อต่อมาเขาก็เอามาทำสีนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูรถดัมซิ่งดินด่วนนะครับรถเสียวุฒินะครับ มาดูรถพี่วุฒินะครับผม รถพี่วุฒินี่ก็ยังไม่จบนะครับเหลืออยู่1โปรแกรมนะครับจากวันนั้น2โปรแกรมนะครับวันนั้นมีอยู่2โปรแกรมใช่ไหม ที่มันค้างอยู่วันนี้ก็เลยเหลืออยู่แค่1โปรแกรมแล้วก็คือโปรแกรมปลด ชุดควบคุมแหลกไฟฟ้าพวงมาลัยซึ่งช่างหนิงก็ติดงานอยู่ครับช่างหนิงติดงานรถ BM อยู่ว่างั้น เห็นบอกเมื่อวานตอนเย็นก็มานะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับยังไม่สำเร็จนะครับ ก็ต้องมารอดูครับเพราะว่าพี่วุฒิอยากได้รถก่อนวันที่12 สิงหา ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่า นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับ นี่ดินด่วนว่าอยากได้ก่อน12 สิงหาก็มาดูกัน เข้าไปอีกเข้าไปอีก มันยังไงพวกนี้มันเดินหน้าถอยหลังอยู่นี่ วันตะกุล่าหามนุนเว้ย เอาเข้าไปอีกเข้าไปอีก ไปไปรถเยอะครับฝนก็ตกครับที่กรุงเทพครับ ที่อู่ก็ งานก็ไม่เท่าไหร่ครับผมอุ้ย ติดรถ ไปโดนรถ ต้องห้ามอีกชิบหายแล้วพี่น้องทำตาเป็นบ่เห็นอย่างได้พวกเจ้าทำตาเป็นบ่เห็นกันแล้วกัน นะครับ ถ่ายซีซัวก็ไม่ได้อีก นะ นี่ครับผม ตอนนี้ก็แออัดครับช่วงนี้แออัดเพราะว่าบรรยากาศ ข้างนอกฝนมันตกครับผม ฝนมันตกครับ เจ้าเจี๊ยบก็เอารถมาเก็บงานคันนี้เมื่อวานก็ใส่กันชนหน้าให้ นะครับ ก็ ตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปครับผมก็ยังตั้งความหวังว่า จะต้องเสร็จแน่ๆแหละ นะครับก็มารอดูกันว่า ถ้ามัน ปัญหามันไม่ได้จริงๆนะครับมันไม่ได้จริงๆมันแก้ระบบไม่ไหวคือถ้าเกิดช่างหนิงบอกว่ามันไม่ยอมปลดแหลกไฟฟ้าให้เลยนะครับ สาเหตุก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าตรงไหน นะครับเขาก็พยายามศึกษาพยายามหาอยู่แต่ถ้าไม่ได้จริงไม่แน่นะครับ อาทิตย์หน้าอาจจะส่งเข้าศูนย์ก็ได้นะครับส่งเข้าศูนย์ นะครับผมอันนี้ก็ แล้วแต่ ใครจะคิดยังไงนะอันนี้แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะครับเพราะว่าคนที่เขาคิดลบกับเรา เขาไม่รู้หรอกครับว่าค่าใช้จ่ายในการ นำรถ เข้าไปที่ศูนย์บริการนะเนี่ยประกัน เขาจะอนุมัติไหมอะไรยังไงนะครับเขา คนที่เขาไม่รู้เขาก็มีแต่คอมเมนต์มาว่าเราเสียหายนะครับคนที่มีรถเคยเคลมเคยอะไรหรือคนที่ใช้ฟอร์ดนะครับก็จะเข้าใจดีนะครับพี่วุฒิบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ไปจองตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์นี่ก็ไม่ซื้อมาหรอกนะพี่วุฒิจะบอกนะครับเนี่ยอย่างคันนี้นะครับคันนี้ก็ท่วมท้นเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ยโดนท่วมท้นเหมือนกันนะครับผม แต่ก็กำลังจะ ยกเครื่องมาใส่อยู่นู่นครับชุดเครื่อง นะครับโน่น เครื่องคัสซีเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาใส่ ก็หนักพอๆกับของพี่วุฒินะครับแต่ว่าของเขามันอาจจะระบบมันยังไม่ได้ล้ำเท่ากับ Wildtrak ของพี่วุฒินะพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ยก็อยากจะ ให้มันเสร็จไวๆอ่ะนะอยากจะให้มันจบๆไปนะครับ ผมก็จะได้ เบิกเงินสักทีนะครับรถพี่วุฒิถ้ามันไม่ได้ไปไหนมันจอดอยู่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เงินสักทีเหมือนกันนะครับที่อู่ก็ยังไม่สามารถไปเบิกไปเรียกร้อง ค่าแรงจากประกันได้นะครับ รถถ้าถึงมือลูกค้าเมื่อไหร่พี่วุฒิเซ็นรับเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละวันนั้นก็คือจบนะครับก็ได้ค่าแรงได้ค่าทำสีค่าอะไรมาหมดเลยอย่าว่าแต่คันนี้นะครับซูซูกิคันหลังยิ่งหนักนะครับคันนั้นยิ่งหาจุดยังไม่เจอเลยเนี่ยคันเนี้ยคันที่ผมบอกว่าโดนไฟไหม้เนี่ยครับคันนี้โดนไฟไหม้เนี่ยคันนี้เสร็จ แล้วนะครับสายไฟก็เสร็จหมดแล้ว ก็คือ ยังไม่รู้เลยว่ามันช็อตเข้าระบบไฟหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับเข้าระบบกล่องสมองกลมันซึ่งช่างหนิงบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ต้องซื้อชุดปลั๊กไฟด้วยนะครับ ซื้อชุดปลั๊กไฟที่จะเชื่อมระหว่างกล่องสมองมันกับ ชุดโปรแกรมนะครับ นี่แต่ช่างหนิงก็มาดูให้แล้วแหละแต่ว่าก็ถามว่าเปิดเครื่องกดสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับแต่ยังไม่ติดเพราะว่าแรงดันน้ำมันดันกลับจากหัวฉีดนะครับก็มารอดูผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้จริงอันนี้เจ้าของรถเขาน่าจะยกเข้าอู่หรือเข้าศูนย์ไปเลย นะครับส่วนมาสด้าคันที่ ทำกับช่างยุทธตอนนั้นนะเสร็จไปแล้วนะครับแต่ก็ สตาร์ทไงก็ไม่ติดเหมือนกันคันนั้นยกเข้าศูนย์ไป ตอนนี้ศูนย์แจ้งราคา ไล่ระบบมาอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับรถคันนั้น ยังไม่จบนะครับยังไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยรถคันนั้นที่ลูกค้าซ่อมเองนะครับลูกค้าซ่อมเองทำเอง หมายถึงว่าจ่ายเงินเองทุกอย่างนะครับแล้วทีนี้เขายกเข้าศูนย์เนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะ ไม่ยากน่าจะจบสุดท้ายแล้วมาสด้าคันนั้นโดนไปแล้วครับ 50,000 ก็ยังไม่จบเพราะว่า ทำไมพวกผมถึงรู้เพราะว่าเขาก็ต้องมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่อู่นะครับเขาต้องมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่อู่เนื่องจากว่ารถคันนั้นยังไม่ได้ขัดสี นะครับยังไม่ได้ขัดยา เหมือนกับว่าแค่ขัดผ่านๆไปเฉยๆนะครับยังไม่ได้ลงเต็มระบบนะครับผมเนื่องจากว่าต้องส่งรถไปที่ศูนย์ก่อนก็เลย สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับคันนั้น 50,000 บาทไทยก็ยังไม่เสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC นะครับนี่ เฉลยท้ายคลิปครับคันนั้นซื้อมาในราคา 35,000 ครับคันที่ช่างโตทำนะครับผม 35,000 บาทนะครับก็เอามาทำเองนะครับเรามีแหล่งซื้อของเราก็ไปซื้อมานะครับผมเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้รู้สึกจะมีเสียงเพลงแว่วๆมาแล้วพี่น้องเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย